นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ธัมมกาโม ภวัง โหติ ธัมมเทสสี ปราภโวติ ขอถวายความเคารพ ท่านพระครูสุวรรณเมธาภรณ์ ผู้เป็นประธานสงฆ์ พระเถรานุเถระ เพื่อนสหธรรมิกทุกรูปด้วยความเคารพ ขอความสุขความเจริญ จงบังเกิดมีแก่ญาติโยมพุทธบริษัท พี่น้องชาวพุทธ ผู้ใจบุญสุนทรทานทุกท่านทุกคน โอกาสนี้ให้พวกเราทั้งหลาย ได้ตั้งจิตตั้งใจ ตั้งสติตั้งสมาธิ สำรวมกาย สำรวมวาจา สำรวมใจ เพื่อที่จะน้อมรับเอาพระสัทธรรมคำสั่งสอนของสมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า เข้าไปไว้ในหัวจิตหัวใจ วันนี้พวกเราใจดี วันนี้พวกเราใจพระ อยู่ที่บ้านก็ใจพระ มาที่วัดก็ใจพระ โบราณท่านบอกว่าเข้าวัดเย็นใจ ออกวัดไปใจเย็นๆ วันนี้เข้าวัดมาก็ใจเย็นๆ ใจดีๆ ครั้นเสร็จภารกิจเสร็จหน้าที่ หลังจากฟังเทศน์ฟังธรรมเสร็จ เราก็กลับบ้านด้วยความเย็นใจ นั่นแหละเขาเรียกว่าบุญ เมื่อวันที่ 30 ที่ผ่านมา 30 กรกฎาคมที่ผ่านมา นักเรียนวิทยาลัยเทคนิค เทคนิคบ้านเรานี่แหละ เทคนิคนครปฐม พร้อมกับคุณครู มาฟังข้อคิด มาฟังเทศน์ มาฟังธรรม ก็เลยถามนักเรียน นักเรียน สติคืออะไร ก็มองหน้ากัน มองเลิ่กลั่กเลิ่กลั่ก สติคืออะไร ก็ถามอีกเป็นครั้งที่สอง ก็นึกไม่ออก ก็เลยยกตัวอย่างว่า เอานักเรียน ถ้านักเรียนเดินข้ามถนนไป นักเรียนไม่มีสติ จะโดนอะไร โดนรถชน เขาบอกว่าโดนรถชน นั่นแหละสติคือความระลึกได้ แล้วก็ถามอีกคำหนึ่งว่า เอานักเรียน บุญคืออะไร มาที่นี่ได้อะไรนักเรียน ได้บุญค่ะ ได้บุญครับ อาตมาก็เลยถามว่า บุญคืออะไร นึกไม่ออก บุญคืออะไร ก็เลยพูดให้ฟังว่าบุญคือความพออกพอใจลูก บุญคือความดีอกดีใจ ดีใจที่ได้เข้ามาวัด ออกวัดไปให้ใจดีๆ นั่นแหละเป็นบุญ บุญคือการปฏิบัติตนอยู่กับพ่ออยู่กับแม่ ให้มีความดีความงาม อย่าให้พ่อแม่ต้องเสียอกเสียใจ นั่นแหละเป็นบุญ อาตมาก็พูดอย่างนี้ ถึงจะเข้าใจ พอตอนท้ายๆ ก็เริ่มจะเข้าใจคำว่าสติ คำว่าบุญ พวกเราก็เหมือนกัน นั่งอยู่ ณ สถานที่ตรงนี้ พวกเรามีสติ สติคือความระลึกได้ญาติโยม ระลึกได้ว่าขณะนี้พวกเรากำลังไหว้พระสวดมนต์ ขณะนี้พวกเรากำลังฟังพระอาจารย์พูด ฟังพระอาจารย์เทศน์ การฟังธรรม มันไม่ได้เข้าใจง่ายๆ บางคน บางคนก็เข้าใจง่าย บางคนก็เข้าใจยาก ดังพระบาลีที่อาตมาภาพได้อัญเชิญมายกขึ้นเป็นเบื้องต้น ว่าธัมมกาโม ภวัง โหติ ธัมมเทสสี ปราภโว ก็แปลความว่า ผู้ชอบธรรมเป็นผู้เจริญ ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อม ผู้รักใคร่ชอบพออกพอใจในธรรมะเป็นผู้เจริญ ก็แสดงว่าพวกเราทั้งหลายนั่งอยู่ ณ สถานที่ตรงนี้ เป็นผู้ชอบธรรม เป็นผู้ที่มีความเจริญในธรรม เป็นผู้ที่เคยสั่งสมอบรมตนตั้งแต่อดีตชาติมา มาในปัจจุบันก็ยังมีการมาได้ฟังเทศน์ฟังธรรมอยู่ นี้แสดงว่าความภาคภูมิอกภูมิใจของเราเกิดขึ้นที่ตัวเรา ดังนั้นขอให้พวกเราทั้งหลายจงเป็นผู้มีสติในการฟัง สำรวมกาย สำรวมวาจา สำรวมใจ นั่นแหละจึงจะเกิดบุญกับจิตใจของเจ้าของ ท่านทั้งหลายเป็นที่ทราบ เป็นที่รู้กันว่า เมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมา เราได้สูญเสียทหารที่ป้องกันชาติบ้านเมืองไปหลายนาย เพราะเขารักษาชาติบ้านเมือง เขารักษาอธิปไตยปกป้องไว้ให้พวกเรา แม้ชีวิตเขาจะสูญเสียไป แต่คุณงามความดีของเขาก็ยังปรากฏอยู่ การตายจึงมีอยู่สามอย่าง หนึ่ง ตายอย่างมีเกียรติ สอง ตายอย่างสมเกียรติ สาม ตายอย่างเสียเกียรติ ตายอย่างมีเกียรติก็คือได้รับการยกย่องคุณงามความดีจากพระเจ้าอยู่หัว มีการพระราชทานเพลิงศพเป็นต้น นั้นเขาเรียกว่าตายอย่างสมเกียรติ ตายอย่างมีเกียรติ ญาติโยม ตายอย่างมีเกียรติก็คือเหล่าทหารหาญกล้า ที่ห่มธงไตรรงค์ เห็นไหม ญาติโยมก็ได้ดู ญาติโยมก็ได้เห็น ที่ห่มธงไตรรงค์ขึ้นบนรถทหาร แล้วก็มีพระราชทานเพลิงศพยกย่องเป็นเกียรติยศเชิดชูว่าบุคคลผู้นี้ได้กระทำคุณงามความดีให้แก่ชาติบ้านเมืองนะ ตายอย่างสมเกียรติ ตายอย่างมีเกียรติ สุดท้ายตายอย่างเสียเกียรติ อย่างไหนดีญาติโยม อย่างที่หนึ่งกับอย่างที่สองดี คือมีเกียรติและก็สมเกียรติดี แต่ตายอย่างเสียเกียรติ เสียศักดิ์ศรี นั่นไม่ดี ตายอย่างไรตายอย่างเสียเกียรติ ก็ตายด้วยไม่มีบุญกุศล ไม่มีคุณงามความดีไว้ในหัวจิตหัวใจเลย ชื่อเสียงเกียรติยศย่อยยับไป แต่คุณงามความดีมันยังปรากฏให้โลกได้รู้ โลกได้เห็นอยู่ นั่นเขาเรียกว่า ตายอย่างมีสง่า ตายอย่างสมศักดิ์ศรี เพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายนั่งอยู่ ณ สถานที่ตรงนี้ก็ขอส่งดวงจิตดวงวิญญาณของพวกเราให้กับเหล่าทหารกล้า ผู้ซึ่งเสียสละให้กับชาติบ้านเมืองให้เขาไปสู่สัมปรายิกภพ แม้คุณงามความดีของเราจะเล็กจะน้อยนี้แต่เรามีน้ำจิตน้ำใจ แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลไปให้กับทหารหาญเหล่านั้นให้เขาประสบกับความสุขความเจริญให้เขาได้เกิดเป็นเทพบุตรเกิดเป็นเทพพยดา มาสู่ชีวิตเรา ญาติโยมทั้งหลาย คนเรานี่อาตมาว่ามันเหมือนกับพระจันทร์ บางครั้งมันเต็มดวง บางครั้งมันแหว่ง พระจันทร์เพ็ญเดือน15ค่ำมันจะเต็มดวง บางครั้งดีดีตื่นเช้าขึ้นมาคิดดีตลอดทั้งวัน พูดกับลูกก็ดีพูดกับหลานก็ดี พูดกับภรรยาสามีก็ดีนั่นแหละเขาเรียกว่าพระจันทร์เต็มดวง แต่บางวันพระจันทร์เหมือนกับแหว่งชีวิตเราก็คล้ายๆกัน ตื่นเช้าขึ้นมานี่หงุดหงิด กระฟึดกระฟาดไม่รู้เป็นอะไรขาดสติสัมปชัญญะเหมือนกับพระจันทร์ในวันแรม เหมือนกับพระจันทร์ที่มันแหว่ง ไม่เหมือนพระจันทร์วันเพ็ญ จงทำชีวิตเราให้เหมือนพระจันทร์ในวัน15ค่ำ ให้มันส่องสว่างจ้าด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ หยิบใส่สิศีลตกแต่งกาย หยิบใส่ในหัวใจเรา หยิบใส่สิปิยวาจาหยิบใส่ในหัวใจเรา หยิบใส่ที่ทานเอามาใส่ในหัวใจเรา หยิบ ใส่ที่การฟังเทศน์ฟังธรรมหยิบใส่ในหัวใจเรานั้นเขาเรียกว่าการตกแต่งกายตกแต่งวาจาและตกแต่งใจให้งาม งามอย่างไรญาติโยม งามอย่างผู้มีศีล งามอย่างผู้มีธรรม งามเช่นนี้เขาเรียกว่างามอย่างพระอริยะเจ้ายกย่องสรรเสริญ งามชนิดนี้เทวดาต้องการ งามชนิดนี้สวรรค์ชั้นไหนไหนก็ต้องการ ชั้นดาวดึงส์ ส่วนมากจะดาวดึงส์นิยมที่ดาวดึงส์ดาวดึงส์จะมีอายุพออุบัติขึ้นปั๊บจะมีอายุเท่าๆกัน ผู้ชายจะมีอายุประมาณสัก 25-26 ปีพอดีเป็นหนุ่ม เป็นเทพบุตรหนุ่ม ถ้าผู้หญิงก็เป็น15หยกหยก16หย่อนหย่อนนี่กำลังสวยกำลังงามก็จะอยู่อย่างนั้นไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดอายุขัย นี่เทวดาชั้นดาวดึงส์ การกินการนี่เป็นอาหารของเทวดา โภชนาทิพย์ นึกอยากจะกินอะไรมันอิ่มท้องแล้วญาติโยม นึกอยากจะกินอะไรมันอิ่มแล้วมันอิ่มแล้วไม่ต้องเคี้ยวเทวดาชั้นดาวดึงส์ไม่ต้องเคี้ยวอาหารนะ นึกเลยเพราะว่าเป็นอานุภาพของเทวานุภาพ ระลึกได้ระลึกเพราะอะไรเพราะบุญเก่าตอนนี้แหละตอนที่เรากำลังสั่งสมอบรมอยู่นี้แหละ มันส่งผลไปให้เรา มันส่งผลไปให้เรา ไปเป็นเทวดา บุญที่เคยสั่งสมมาไม่ว่าจะเป็นให้ทานบ้าง รักษาศีลบ้าง ฟังเทศน์ฟังธรรมบ้างทั้งหมดทั้งมวลนี้มันจะสั่งสมอยู่ในหัวจิตเราเมื่อตายไปก็จะแยกออกมาสมควรจะเป็นมนุษย์นะ สมควรจะเป็นเทวดานะ เทวดาไม่มีง่อยเปลี้ยเสียขาญาติโยม เทวดาจะรูปร่างสมบูรณ์กันหมด เหมือนกันทุกคนไม่มีง่อยเปลี้ยเสียขาเหมือนกับมนุษย์เรา มนุษย์เรายังแยกบุญแยกบาปแตกต่างกัน บางคนเกิดมาสดสวยบางคนเกิดมาร่ำรวยบางคนเกิดมาพิกลพิการง่อยเปลี้ยเสียขาแตกต่างกันเพราะกรรมเป็นสิ่งจำแนก กรรมเป็นสิ่งที่ทำให้เขาได้เกิดมาเช่นนั้น แต่ถ้าเป็นเทวดาจะไม่มีบุคคลง่อยเปลี้ยเสียขา มีความสวยความงามเท่าๆกันผู้ชายจะมีอายุประมาณสัก26 25 26 ปีผู้หญิงก็จะ15 16พอดีพองามนั่นคือเทวดาชั้นดาวดึงส์ นึกถึงอาหารอยากกินอะไรมันก็อิ่มท้องเสร็จเรียบร้อย นี่ ดังนั้นเรามาวันนี้ เพียงแต่เราระลึกว่า พระเจ้าประสงค์ท่านไม่มี ข้าวปลาอาหารท่านไม่มีไร่ท่านไม่มีนา ท่านไม่มีการซื้อการขายการจับจ่าย ข้าวของ เราระลึกได้ว่าเราจะอนุเคราะห์ท่าน เพียงแต่เราระลึกเฉยๆ เราก็ได้บุญ จะกล่าวไปใหญ่เราเอาข้าวเอาน้ำโภชนาอาหารขาธนิยะโภชนิยะมาให้กับพระเจ้าประสงค์มาถวายแก่พระเจ้าประสงค์ บุญนั้นเกิดขึ้นที่จิตใจเราหาประมาณมิได้ มโนกรรม จึงเป็นหัวหน้าแห่งกรรม กรรมแห่งจิตใจ มโนกรรมที่เป็นกรรมดีจึงเป็นหัวหน้าแห่งจิตใจ เราระลึกดีตั้งแต่เช้า มาที่นี่เราก็ทำดี ออกจากวัดไปเราก็ทำคุณงามความดี บุญสำเร็จเกิดขึ้นที่หัวจิตหัวใจเรา บุญนั้นจะอยู่กับเราไปตลอด แม้จะล้มหายตายจากโลกนี้ไป บุญนั้นก็จะไม่หล่นหาย ไม่เหมือนฝากธนาคารไว้ ถ้าเราฝากธนาคารเราตายไป ลูกเอา ผัวเอา เมียเอา แต่ถ้าเราฝากธนาคารบุญ เราเป็นคนเอา เราเป็นคนเอา เราส่งเบี้ยธนาคารส่งเบี้ยประกันชีวิตเรา เบี้ยประกันชีวิตมีอะไรบ้าง มีทาน มีศีล มีฟังเทศน์ฟังธรรม เราส่งทุกวัน ทุกวันส่งไปส่งไปมันมากเอง ตายไปเบี้ยประกัน โอ้ย เยอะแยะเลย ทั้งทาน ทั้งศีล ทั้งภาวนา เต็มหมด นั่นแหละไปเกิดเป็นมนุษย์ ไปเกิดเป็นเทวดา ทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมานี้พอสังเขป วันนี้พวกเราทั้งหลายได้เข้ามาสู่สถานที่ตรงนี้เรียกกันว่าวัดไร่เกาะต้นสำโรง เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นสถานที่มีคุณค่า เป็นสถานที่ที่พวกเราได้สั่งสมอบรมบุญตั้งแต่